น้ำไหลลง Glory Hole ครั้งแรกในรอบ 11 ปี อ่างเก็บน้ำ Lake Berryessa ในภาคเหนือของรัฐแคลิฟอร์เนียกำลังจะรับน้ำจนเต็มเป็นครั้งแรกในรอบ 11 ปี ซึ่งจะทำให้น้ำไหลลงสู่ Glory Hole ท่อระบายน้ำยักษ์ ดึงดูดนักท่องเที่ยวที่หวังจะชมภาพหายาก Glory Hole ตั้งอยู่ห่างจากเขื่อนมอนติเชลโลประมาณ 61 เมตร ระยะห่างจากท่อไปยังจุดระบายน้ำใน Putah Creek ยาวราว 214 เมตร Glory Hole เป็นท่อระบายน้ำแบบ Morning Glory ซึ่งมีรูปร่างเหมือนกรวย ด้วยเส้นผ่าศูนย์กลางขนาด 22 เมตรที่ด้านบน แล้วจะค่อยๆ ลดแคบลงไปที่ราว 8.5 เมตรที่ส่วนปลาย น้ำจะเริ่มทะลักเข้าไปในท่อดังกล่าว หากน้ำในทะเลสาบสูงขึ้นถึงระดับ 1,976 ล้านลูกบาศก์เมตร ท่อระบายน้ำนี้จะสามารถปล่อยน้ำสูงสุดถึง 362,000 แกลลอนต่อวินาที เหตุการณ์น่าระทึกสำหรับนักท่องเที่ยวแบบนี้เกิดขึ้นครั้งล่าสุดในปี 2006 นู้นแน่ หวังว่าเราจะได้ชมภาพกันเร็วๆนี้